สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ เรามาคุยกันต่อถึงภาพยนตร์ไทยที่พี่โอประทับใจที่สุดในรอบปี 2567 หรือปี 2024 นะครับ เมื่อสักครู่นี้พูดไปได้แค่ 4 อันดับเองคืออันดับที่ 10 เรื่องหม่อม อันดับที่ 9 เรื่องMy Ex Wedding ปิ๊งรักคนที่เลิก อันดับที่ 8 วัยเป้ง อันดับที่ 7 อะไรนะวัยหนุ่มครับ ก็มีหม่อมนี่ไม่ได้มีมาลีนะครับ มีวัยเป้งก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีหอแต๋วแตก เหลืออีก 6 อันดับเท่านั้น แต่ว่าก่อนที่จะถึง 6 อันดับเดี๋ยวพี่โอชี้แจงก่อนว่าทำไมถึงต้องแบ่งเป็น2ครึ่งพี่โอไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนที่กำลังปลดอันดับที่ 6 เนี่ยกำลังจะให้ดูปรากฏว่าของเข้าของ มันถล่มลงมาจนไม่สามารถบันทึกต่อได้ แล้วพี่โอก็กำลังจะออกไปข้างนอกแล้ว พี่โอจะลบแล้วอัดใหม่ก็ไม่สะดวกก็เลยใช้วิธีตอนนั้นมันก็ 8 นาทีแล้วเสียดายก็เลย ตัดต่อตรงนั้นแล้วก็โพสต์ไปก่อนเลย เพื่อที่จะมาทิ้งท้ายช่วงนี้ แล้วจำได้ว่าปีที่แล้วหรือปีก่อนๆพี่โอมี recap ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภาพยนตร์ไทยทั้งหมดที่ผ่านมามีอะไรบ้าง แล้วเมเจอร์เขาก็เรียงลำดับมาให้แล้ว 48 เรื่องนะครับ พี่โอก็จะขอพาคลิปเนี้ยคลิปที่2เนี่ยจะไป recap 48 เรื่องก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อกับอีก 6 อันดับที่เหลือครับ
เริ่มต้นภาพยนตร์ไทยโปรแกรมแรกของปี 2567 ที่ภาพยนตร์เรื่องหม่อมนะครับ พี่โอมีโอกาสได้คุยกับพี่หนุ่มพี่แอมและคนทำคนดูด้วย เราจะไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนี่จะเรียงลำดับตามคลิปที่พี่โอได้ทำในช่องนี้นะครับ บางเรื่องก็คุยถึงหลายคลิป พี่โอทำทั้งหมด 63 คลิปที่เกี่ยวข้องกับหนังไทยเป็นคลิปยาวนะครับ หลานมานี่เยอะเป็นพิเศษเพราะว่าได้คุยกับหมออาร์ตด้วย และมีอีกหลายเรื่องที่ทำหลายคลิปก็เรียงตามนี้ครับ บางเรื่องที่ไม่ได้ทำก็จะข้ามไป ส่วนบางเรื่องที่ไม่มีในแอปของเมเจอร์นะครับ อย่างเช่น Shutter พี่โอก็ใส่ไว้ด้วยเนื่องจากว่าเพิ่งจะได้ดูในปีนี้ เพิ่งจะได้ทำคลิปในปีนี้นะครับ บางเรื่องอย่างที่เป็นหนังฝรั่งที่ IMDb ระบุว่าเป็นหนังไทย พี่โอก็ใส่ไปด้วยอย่างเรื่องนี้ครับ Hellhound ที่เมเจอร์เขาไม่นับแต่พี่โอนับนะครับ แล้วก็มีองครักษ์พิทักษ์เจี๊ยบพี่โอนับทั้งเป็นหนังไทยแล้วก็เป็นหนังจีนด้วย การ ที่ให้ดูแบบเร็วๆแบบนี้ก็จะเป็นการทดสอบ transition ของโปรแกรมตัดต่อพี่โอด้วยนะครับ มีเท่าไหร่ใช้หมดแล้วยังใช้ไม่ครบด้วยนะครับ มาถึงช่วงท้ายๆของปีและนี่วิมานหนาม Exit อันนี้ไปทำคลิปที่ต่างจังหวัด แล้วก็เรื่องเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องที่เอ่ยชื่อไม่ได้ ตาคลีเจเนซิสก็มีนี่ครับชัตเตอร์ที่บอกว่าไม่มีในแอปของเมเจอร์นะครับ Achilles Curse ศึกค้างคาวกินกล้วย ปอบแม่ใหญ่แดงเรื่องนี้ฉายจำกัดสาขาหลวงพี่เท่ง ธี่หยดนี่จะเยอะเป็นพิเศษครับ เพราะว่าได้คุยกับพี่ปูยาสกะ ใน ตอนที่เราไปดูที่ IMAX กัน และส่วนวัยเป้งนี่คือภาพยนตร์ที่ให้ยอดวิวกับพี่โอสูงสุดของปีนี้นะครับ รวมๆแล้วก็เกือบ 20,000 มีประมาณ 4 คลิป ใกล้จะ ครบ หมดตลอดทั้งปีแล้วนะครับ ภาพยนตร์ไทยทั้ง 48 เรื่องที่เมเจอร์เขา list รายชื่อมาของพี่โอทำได้ทั้งหมด 63 คลิปในปีนี้ครับ
ครับเรียบร้อยแล้วนั่นคือภาพยนตร์ไทยทั้งหมดที่เมเจอร์เขานับมานะครับส่วนพี่โอก็นับเกินไปนิดนึงแล้วก็มีเรื่องที่พี่โอไม่ได้ดูไม่ได้รีวิวอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับอ้าวมาพูดถึงอันดับที่6กับอันดับที่5เลยอันดับ6นั่นคือเรื่องอนง
อนงแมวตา
นี้ไม่มีอะไรเลยคือนางเอกน่ารักมากครับน่ารัก <laughs> นางเอกทั้งสองคนทั้งสองเวอร์ชันนะครับทั้งนางเอกแล้วก็ทั้งร่างที่นางเอกเข้าสิงก็คือน้องโบแล้วก็น้องถามไทยน่ารักทั้งคู่เหมาะกับพี่จีทั้งคู่เลยครับ อันดับ ดูเพื่อความบันเทิงได้สบายๆเลยเรื่องนี้ดูแล้วอมยิ้มมีความสุขไม่ต้องเอาอะไรมากได้ถึงอันดับ6เลยนะครับเรื่องนี้แล้วทำรายได้ไป100 กว่าล้านด้วยเรื่องที่5อันดับ5ครับเรื่องนี้เป็นดราม่าเข้มข้นซีเรียสพี่โอเคยดูน้องไบรท์จากเรื่องคู่กันขั้นกูนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ออกมาเป็นแนวดราม่ามากๆแล้วยาย่าก็แสดงได้ดีเข้าถึงบทบาทมากชอบเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังรีเมคจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าของไทยก็ทำได้ดีปรับบริบทต่างๆให้เข้ากับสถานการณ์ในเมืองไทยได้ดีแล้วก็ตีแผ่ชีวิตคนที่พัทยาได้พี่โอว่าไม่อยากจะเปรียบเทียบนะดีกว่าพัทยาบางเรื่องอีกนะครับ ดี Her for Cash เป็นอันดับที่5ของพี่โอประจำปีนี้ครับ ต่อไป อันดับที่4ครับ มีเรื่องนี้หลายคนอาจจะเตรียมพร้อมที่จะดราม่าแต่พี่โอไม่ดราม่าด้วยนะครับพี่โอก็มีเหตุผลในความชอบของพี่โอพี่โอชอบผลงานของพี่มะเดี่ยวอยู่แล้วตั้งแต่รักแห่งสยาม13เกมสยองมอนโดเกรียนฟิกชั่นเรื่องอะไรอีกหลายเรื่องนะครับแล้วก็เรื่องนี้มีทั้ง การย้อนเวลามีทั้งเรื่อง ความรักมีทั้งเรื่อง แฟนตาซีไซไฟแล้วก็ที่สำคัญพี่โอก็ชอบดาราทั้งพอลล่าปีเตอร์น้องนีน่าน้องวอน้อง อะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับในเรื่องนี้แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอกับเหตุผลที่จะชอบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เป็นหนังไทยเรื่องแรกที่พี่โอได้เห็นในจอ IMAX ด้วยสัดส่วนที่เต็มตานะครับก็มีความตื่นเต้นสนุกสนาน มันยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงได้พี่โอให้เรื่องนี้ถึงอันดับ4ครับอันดับที่3ต่อไป คิดว่า 3 อันดับสูงสุดนี่น่าจะเหมือนกับคุณผู้ชมส่วนใหญ่แล้วนะครับเรื่องนี้เป็นหนังที่ ใครก็ตามที่ชอบละครน้ำเน่าหรือละครหลังข่าวละครที่หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งหลายจนเติบโตมาได้หลายสิบปีเนี่ยจะต้องชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอนพี่โอเคยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้นะเขาทำออกมาจะต่อต้านละครน้ำเน่าหรือเปล่าเพราะว่าแต่ว่าตัวเขาเองเขาก็ยังเลือกที่จะจบแบบน้ำเน่าปรากฏว่าไม่เลยจริงๆแล้วเนี่ยดู2รอบแล้ว เขารักละครน้ำเน่าต่างหากนะครับคุณชาย S H I N E ชายเสียดายพี่โออยากได้โปสเตอร์น้องจำ <laughs> น้องจำกับอาอายนะครับแต่ไม่เป็นไรไมค์กับจ่ายก็เป็นคู่พระเอกอันนี้พระเอกในชีวิตจริงแต่พี่โอเป็นคนชอบละครก็ชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับก็ที่บ้านก็ติดละครทีวีติดละครหลังข่าวเหมือนกันก็ดูเรื่องนี้ก็เลยชอบสบายๆได้ถึงอันดับ3ครับอันดับ2ครับอันดับ1ไม่เห็นจำเป็นจะต้อง ทายเลยนะน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือเรื่องอะไรนะครับดูกันที่อันดับ2ก่อน ใช่แล้วครับเรื่องนี้ไม่เป็นอันดับ2ก็ต้องเป็นอันดับ1อย่างแน่นอนธี่หยดภาค2เป็นผลงานภาพยนตร์ไทยที่ทำรายได้สูงถึง800ล้านในปีนี้นะครับ800ล้านบาทไทยนะครับเฉพาะในประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญพี่โอได้ไปร่วมงานกาล่าและที่สำคัญไปกว่านั้นพี่โอมีพี่ชายคือพี่ปูเนี่ยร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยแล้วเราก็ทำคลิปพิเศษกับพี่ปูนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ปูและขอบคุณเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่อำนวยความสะดวกใน กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับธี่หยดภาค2ด้วยครับได้ถึงอันดับ2เลยปีที่แล้วธี่หยดภาคแรกรู้สึกว่าจะอยู่แค่ top 10 อันดับล่างๆด้วยนะและอันดับ1จะเป็นอะไรไปไม่ได้ทุกคนทายถูกหมดเลย และอันดับหนึ่งนั่นก็คือภาพยนตร์ไทยที่ได้รับเลือกจากสมาคมสมาพันธ์ประเทศไทยนะครับภาพยนตร์เกี่ยวกับประเทศไทยเนี่ยให้เป็นตัวแทนชิงออสการ์ในปีนี้นะครับจะเข้ารอบหรือไม่นั้นเดี๋ยวเราก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปเร็วๆนี้ก็พร้อมอีกไม่กี่วันก็จะประกาศผล5เรื่องสุดท้ายแล้วเอาใจช่วยนะครับภาพยนตร์เรื่องหลานม่าของ GDH ทำรายได้ไปทั่วโลกขณะนี้รู้สึกจะกว่า 2,000 ล้านบาทแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับแล้วก็ขอให้ลุ้นกันต่อไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จเต็มที่เท่าที่จะสามารถทำได้เลยก็แล้วกันครับก็ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาจนถึง2คลิปจนถึงท้ายคลิปที่2นะครับก็พบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆถ้าพี่โอมีอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องต้องขออภัยด้วยคลิปนี้ ไปกันแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ